ต่อกันที่กระทรวงการคลังนะครับที่เสนอคณะรัฐมนตรีของงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทมาใช้ในการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับบอกว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทเพื่อใช้ดำเนินโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งเงินที่จะนำมาใช้จากวงเงินโครงการรวม ห้าแสนล้านบาทครับ
ทางด้านของคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็เตรียมหารือกับผู้แทนของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และธนาคารพาณิชย์ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ เกี่ยวกับการเชื่อมโยงระบบในลักษณะ Open Loop เพื่อเปิดให้ Wallet ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และธนาคารพาณิชย์ สามารถเชื่อมต่อระบบกันได้ เพื่อเปิดทางเลือกให้ประชาชนใช้รับเงินและใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ได้หารือนอกรอบกับสถาบันการเงินทั้งหมดแล้ว ทุกฝ่ายเนี่ยเขามองว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนได้เข้าถึงบริการของรัฐได้ง่ายขึ้นค่ะ